สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนนายจตุพร พรหมพันธุ์ Facebook ไลฟ์สดยกข้อความโพสต์ของเพจบิ๊กแดงที่ส่งสัญญาณกดดันเดือดระอุ สะท้อนอารมณ์ถูกเบี้ยวดีลตามสัญญากลับบ้านมาเลี้ยงหลาน ซึ่งเมื่อได้พักโทษแล้วกลับไม่ปฏิบัติตามเอาแต่จะเดินสายการเมือง สิ่งสำคัญย้ำว่าเพจบิ๊กแดงได้โพสต์ข้อความว่าไม่ได้กลับมาเลี้ยงหลานแต่กลับมาเลี้ยงหมาในคอกและใช้คำแรงๆว่าหนักแผ่นดิน สะท้อนอารมณ์กดดันอย่างเห็นได้ชัดคนโพสต์อาจเป็นบิ๊กแดงหรือแอดมินเป็นผู้โพสต์ก็ได้ ข้อความที่โพสต์ว่าไม่ได้กลับมาเลี้ยงหลานนั้นแสดงว่าการเลี้ยงหลานอยู่ในดีลการกลับบ้านของทักษิณชินวัตรแต่วันนี้ไม่มีใครพูดถึงการเลี้ยงหลานแล้วหากตกลงกันว่าจะมาทำพรรคการเมืองหรือเดินงานการเมืองต่อคงไม่มีใครจะกล้าไปดีลด้วย นายจตุพรบอกถึงสถานการณ์ทางการเมืองว่าในวันพุธที่ 3 เมษายนพรรคฝ่ายค้านจะอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 วันดังกล่าวอาจคาบเกี่ยวกันกับศาลรัฐธรรมนูญพิจารณารับคำร้องของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กรณียุบพรรคก้าวไกลหรือไม่ อย่างไรก็ตามถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องคงพ่วงคำสั่งให้กรรมการบริหารพรรคหยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วย ดังนั้นเมื่อเปิดสภาวันที่ 3 เมษายนกรรมการพรรคก้าวไกลควรต้องรีบอภิปรายก่อนไม่เช่นนั้นอาจไม่ได้อภิปรายเลย รวมทั้งบอกว่าเหตุการณ์ที่พรรคก้าวไกลจะถูกยุบหรือไม่คงไม่จะไปให้ทักษิณมาช่วยเพราะกลไกอำนาจสามารถจัดการเองกันได้ โดยตัวอย่างพรรคไทยรักไทยในอดีตมีเสียงมากถึง377เสียงยังไม่สามารถต้านทานการยุบพรรคได้และพรรคก้าวไกลมีแค่151เสียงยากจะรับมือไหวเช่นกัน ส่วนสวจะหมดวาระในวันที่ 11 พฤษภาคมนายจตุพรบอกว่าสวคงมีการยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความบทบาทหน้าที่รักษาการสวระหว่างรอให้ชุดใหม่มาทำหน้าที่โดยให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ารักษาการสวสามารถโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีหรือไม่แสดงถึงการยื้อกดดันสถานการณ์ทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยอีกแบบหนึ่งในอนาคต ไม่เพียงเท่านั้นโครงการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตจะมีการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่วันที่ 10 เมษายนถ้าพรรคเพื่อไทยกล้าผ่านให้แจกเงินหมื่นแล้วคงได้เห็นบรรยากาศการเมืองอีกแบบแล้วจะเกิดเรื่องกดดันมาเป็นลำดับท่ามกลางสัญญาดีลใกล้ครบตามข้อกำหนดตกลงที่ทำกันไว้ สัปดาห์หน้านอกจากข่าวการยุบพรรคก้าวไกลและการอภิปรายรัฐบาลเรื่องอื่นอย่าประมาทเพราะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อทางการเมืองมากที่สุด ก่อนสงกรานต์จะเป็นอุณหภูมิหนึ่งและหลังสงกรานต์ก็เป็นอีกอุณหภูมิหนึ่ง นายจตุพรบอกว่าคู่ดีลกับทักษิณนั้นคงไม่ต้องการยื้อเวลาดีลไปจนข้ามวันที่ 11 พฤษภาคมที่สวหมดวาระเนื่องจากส่วนหนึ่งไม่ต้องการเผชิญหน้ากับการตีความสวรักษาการทำหน้าที่อะไรได้บ้างแต่ก่อนจะถึงวันดังกล่าวคู่ดีลได้วางแผนไว้อย่างรัดกุมหลายชั้นเพื่อปกป้องการถูกเบี้ยวดีลและถ้าเกิดการเบี้ยวดีลกันจริงๆจะปรับวิธีการจัดการอย่างไรให้สมน้ำสมเนื้อและให้สอดคล้องกับปัญหาที่ถูกเบี้ยว อีกทั้งบอกว่าทุกอย่างที่ดีลกันไว้ใกล้เข้ามาทุกขณะแม้ผู้แสดงออกทั้งสองฝ่ายกำลังเล่นละครหน้าฉากตบตาโชว์ความแข็งแกร่งแต่คู่ดีลเริ่มถูกกดดันว่าถ้าไม่เป็นไปตามสัญญาแล้วผลร้ายจะเกิดขึ้นตามมามีอะไรบ้าง สถานการณ์ที่เป็นแบบนี้ความจริงเกิดจากการตัดสินใจผิดพลาดตั้งแต่ต้นจึงเกิดความเสียหายมาถึงวันนี้ดังนั้นการจะห้ามเลือดความเสียหายแล้วต้องกำกับให้มีจุดจบตามข้อกำหนด นายจตุพรบอกว่าการดีลกันมาทั้งหมดไม่มีเรื่องของประชาชนทำให้ผู้เกี่ยวข้องกับการดีลทั้งหมดเดินหน้าไปยากที่สุดเมื่อไม่มีประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมโดยอย่าเอาแต่ประโยชน์ของนักการเมืองที่ไม่สมควรได้เลยเมื่อชีวิตผู้คนถูกลงทุนไปมากมายแล้วสุดท้ายกลับมาจูบปากกันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถึงขณะนี้เริ่มมีปฏิบัติการสะท้อนให้เห็นแล้วว่าถ้ามีการเบี้ยวดีลกันจะเกิดการปฏิบัติการตอบโต้อย่างหนักหน่วงกว่าทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมาโดยสถานการณ์ขณะนี้ทำท่าจะผิดดีลกันแล้วและเรื่องการกลับบ้านมาเลี้ยงหลานเห็นชัดเจนว่าจะไม่เป็นไปตามที่ดีลกันไว้ นายจตุพรบอกว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีแสดงออกชัดเจนว่าหมดสภาพกับการแก้ไขปัญหาในสำนักงานตำรวจแห่งชาติระหว่างการเปิดศึกกันของบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกรณีแบ่งฝ่ายตอบโต้กล่าวหาพัวพันส่วยบ่อนพนันออนไลน์ไม่เพียงเท่านั้นปัญหายังลุกลามไปถึงเงินบริจาคทำบุญให้กับวัดซึ่งวัดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยและคงไม่รับรู้หรือจะให้วัดตรวจสอบแหล่งเงินทำบุญก่อนด้วยหรือ ส่วนใครจะขึ้นมาเป็นผบ.ตร.คนใหม่ขึ้นอยู่กับความร้อนแรงของสถานการณ์แต่คนที่คาดว่าจะได้เป็นยังไม่ชัดเจนแม้เดือนเมษาอากาศร้อนแล้วแต่เมื่อดูเพจบิ๊กแดงโพสต์เริ่มเห็นจุดเดือดเกิดขึ้น ดังนั้นจึงเป็นสถานการณ์ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดถัดจากนี้ไป นายจตุพรเปรียบเทียบการชกกระสอบทรายของนายทักษิณและนายเศรษฐาว่านายทักษิณชกกระสอบทรายเพื่อกลับบ้านแล้วนายเศรษฐาชกเพื่อพ้นจากนายกได้กลับบ้านหรือเปล่า
คือผมมองดูสถานการณ์แล้วเนี่ย นะครับ มันเริ่มที่จะ ใกล้เข้ามา คือสถานการณ์ที่มันจังหวะที่ มันจะถึงเวลาแล้วเนี่ย
อืม
นะครับความเป็นจริงเงื่อนไข ของการดิวต่างๆจะปฏิเสธหรือไม่ปฏิเสธอย่างไร แต่ว่านะครับโดยข้อเท็จจริงมันถึงกำลังจะถึงตอน
ใช่ใช่
ที่ต้องไป วันนี้เราอาจจะเห็นภาพ นายกเศรษฐาชกกระสอบทราย นะครับก่อนหน้านี้เราเห็นภาพอดีตนายกทักษิณชกกระสอบทราย หลังจากนั้น นายกทักษิณก็กลับบ้าน ปัญหาว่าชกกระสอบทรายเสร็จเศรษฐาจะกลับบ้านหรือเปล่า
<laughs>
เพราะว่าเรื่องที่ไปตัดท้อต่อว่าเนี่ยนะครับเรื่องจะเป็นการอวดตน นะครับเรื่องหอคอยหาช้างอะไรก็ตามนั้น
อืม
คนเรามันเริ่มมีอารมณ์
อืม
อารมณ์มันเกิดจากความกดดันเพราะปกติเราไม่ค่อยเห็นภาพนี้
ใช่ใช่
นะครับ ไม่ว่าจะการพูดหรือการจะออกกำลัง นะครับท่าเดียวกันเป๊ะขาดแต่ลูกเตะอย่างเดียว
เออ
นายกทักษิณมีเตะบ้างเศรษฐาก็เป็นสากล แต่ว่าเมื่อเรียงเรื่องแล้วเนี่ยนะครับ เพราะเนี่ยนะครับว่าการที่บิ๊กแดงเนี่ย ซึ่งแฟนเพจนี่จะโดยใครก็ตาม แต่ว่าปฏิเสธเรื่องการ รู้เห็นไม่รู้เห็นคงจะพูดยากเพราะเพจนี้ก็ทำมานาน หน้าปกก็เป็นรูปวาดของบิ๊กแดงเอง ผมก็ดูว่า อาการต่างๆเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็กระชับพื้นที่เข้ามานะครับเพราะว่า ในการไปดิวตั้งแต่ลังกาวี ภาพที่ปรากฏ จนกระทั่งฮ่องกง นะครับแล้วก็เดินทางกลับมายังประเทศไทย และก็เกิดปัญหามากมาย วันนี้ก็ไม่แคร์ละใช้ชีวิตเป็นปกติ
ใช่ใช่ใช่
แข็งแรงสุดนะครับไม่มีวี่แวว ของคนป่วยเมื่อ180 วันที่แล้วเลย นะครับเพราะฉะนั้น เหตุการณ์ต่างๆผมเชื่อว่านี่นะครับ มันจะเรียงเรื่อง
อืม
นะครับเรื่องฮ่องกงนี่อันเป็นเหตุสำคัญในพรรคก้าวไกลโชคร้าย
ใช่ใช่
นะครับเรื่องดีลฮ่องกงเนี่ย และนี่นะครับวันพุธหน้าตรงกับวันที่ 3ซึ่งก็เป็นวันที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าสภาเปิดก่อนก็คนที่เป็นกรรมการพรรคก็รีบพูดเสียก่อนนะ
เออ
เพราะถ้าวันนั้นเนี่ยนะครับสั่งรับเรื่องพิจารณา อาจจะต้องพ่วงโดยหลักเนี่ยปกติก็พ่วงเรื่องการสั่งยุติการปฏิบัติในหน้าที่ของสส ส่วนเรื่องจริยธรรม นะครับก็กกต.เองก็ส่ง40รายชื่อ44สสไปด้วย นะครับ ซึ่งความจริงอาจจะไปเส้นทางศาลฎีกานะแต่ว่ากรณีนี้เขาก็ส่งเป็นเอกสารประกอบไป
ใช่
ที่ไปยังศาลรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นถ้า การอภิปรายนี่ ผมไม่แน่ใจว่าศาลรัฐธรรมนูญจะนัดแถลงกี่โมงนะ
อืม
แต่ว่าคนที่มีชื่อเป็นกรรมการบริหารพรรคเป็นอย่างน้อย
อย่างนั้นก็ให้อภิปรายซะก่อน
ให้อภิปรายเสียก่อน ให้รีบอภิปรายเสีย เพราะนี่นะครับ <coughs> ถ้าไม่อภิปราย จะไม่มีสิทธิ์อภิปราย
ใช่
เพราะว่าหลังจากนั้นเมื่อถูกสั่งยุติการปฏิบัติในหน้าที่สสแล้วเนี่ย ก็รอเรื่องการยุบพรรค ซึ่งโดย ทั้งข้อเท็จจริงข้อกฎหมายที่ปรากฏในขณะนี้ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเป็นอื่นไม่ได้เลย นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม ผมเองเนี่ยนะครับก็พยายามจะคิดใน ว่าเป็นคุณไว้บ้างว่า 1% ที่เหลือว่าเขาไม่อยากจะยุบและก็ปล่อยแต่ว่าสถานการณ์ ที่ทุกคนก็ไม่ประมาทกัน นะครับการที่ บิ๊กแดงแฟนเพจนะครับก็เริ่มคำรามแล้วไง
ใช่ใช่
นะครับเพราะว่าถ้าดูปรากฏการณ์เรื่องราวต่างๆนะครับเขาก็น่าจะอยู่ ในวงจร
อื
ของการดิวนี้เช่นเดียวกัน แม้ว่าไม่มีหลักฐานปรากฏถึงขั้นนั้นแต่ว่าเป็นข้อสงสัยอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนที่ทำหน้าที่ในการดิว ก็ต้องมีหน้าที่รับผิดชอบเพื่อควบคุมให้การดิวเป็นไปตามข้อตกลงทุกอย่าง ความกดดันต่างๆเนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นว่า แม้กระทั่ง ที่ พรรคก้าวไกลเนี่ย นะครับฟ้องกกต.เรื่อง2มาตรฐาน
ค่ะ
นะครับไปยังศาลอาญาทุจริตนะครับ
ศาลทุจริต ค่ะ
นัดฟังคำสั่งวันที่ 9นะครับวันที่10อัยการนัดฟังคำสั่งอดีตนายกทักษิณ
ใช่ค่ะ
คือทุกเรื่องราวเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่บังเอิญนะแต่ว่ามันอยู่ในห้วงระยะเวลาเดียวกันเอาเฉพาะวันที่3เนี่ย สภานี่ก็โกลาหลในระดับหนึ่ง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่เตรียมอภิปรายเนี่ย ซึ่งก็น่าเห็นใจในคนเราเนี่ยซึ่งก็ต้องลุ้นแบบลูกผีลูกคนกันอยู่ วาระอาจจะต้องมาตกอยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์เป็นหลัก เพราะว่าถ้าเอาเฉพาะกรรมการหรือจะข้ามไปเอา44เลย
เออ
นะครับเพราะว่าในแต่ละเรื่องราวเนี่ยนะครับมันก็ผิดสังเกตว่าความเป็นจริงก็ปปช.ก็สอบอยู่แต่ว่าในส่วนของศาลรัฐธรรมนูญนั้นนะครับ ก็ได้รับเอกสารเรื่อง 44 คนจากกกต. ในช่วงที่ผ่านมา และเนี่ยนะครับศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
อืม
ก็ยังไม่หยิบยกขึ้นมาพิจารณา
ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับพอวันพิจารณาวันตรงกับการอภิปราย
อืม
การเมืองเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่จะต้องมีความตื่นเต้นไอ้นี่ส่วนพรรคก้าวไกลนะ
เออ
แต่ว่าส่วนอื่นๆเนี่ย นะครับต้องดูกันตามลำดับว่า มันก็ใกล้จะครบกันแล้วเนี่ย
อืม
นะครับความจริงก็ อาจจะมีการพยายามที่จะขอยื้อหรืออย่างไรก็ตามเถิด แต่เราคงจะได้เห็นการออกฤทธิ์ออกเดชกันพอสมควร และอย่างที่พี่น้องของพวกเราก็เคยพูดประเด็นเรื่องวุฒิสภา
อืม
นี่ก็เป็นช่องว่างของรัฐธรรมนูญเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
ว่าในระยะเวลา5 ปีช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ย
อืม
ให้สวมีสิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรีร่วมด้วยเนี่ย แต่ก็ไม่ได้เขียนว่าขณะที่ ทำหน้าที่รักษาการเนี่ย
เออ
ห้ามโหวต
ต้องตีความ
เห็นไหม เห็นไหมเพราะฉะนั้นมันมวยมันเผื่อเหลือเผื่อขาด
แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ระยะเวลารักษาการก็ปลายเปิดนะปลายเปิดจนกว่าจะได้สวใหม่อ่ะเออ
สวใหม่ก็มีการร้องกันเต็มเลย
โอ้ยากยากมาก
เพราะการเลือกในลักษณะนี้เนี่ยนะครับผู้สมัครเลือกไฟกันเองเนี่ย
อืม
ถ้าไปพบว่ามีการฮั้วกัน
อืม
มีปัญหาไหม
ใช่
และจะมีการร้องกันอุตลุด
อืม
กว่าจะได้ครบเนี่ย
แค่ได้100ก็ยากแล้ว
คือหมายความว่าสวเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยนะครับที่เรามองเห็นเนี่ย ไอ้ชุดที่เลือกมาเนี่ยไม่ได้เป็นเนี่ยสู้แค่2ชุดแล้วนะ
อืม
ก็คือว่าหลังนั้นก็เกิดเรื่องยึดอำนาจนะ มาครั้งนี้ก็ดูแปลงๆอยู่เหมือนกันนะ ว่า แล้วจะได้เป็นหรือเปล่า เพราะว่ามันหนึ่งก็คือหมายความว่าช่วงรักษาการอาจจะลากยาวเพราะการร้อง สองก็อาจจะมีเรื่องราวอื่นๆ เข้ามาประเดประดังเพราะเราดูอารมณ์เนี่ยนะครับที่หน้าแฟนเพจบิ๊กแดงก็
อืม
สะท้อนถึงความกดดันเต็มที่แล้วนะ
ใช่
ว่า เนี่ยมันหนักถึงขนาดเขาใช้คำว่าหนักแผ่นดินแล้ว
ก็ ข้อความที่บอกว่าไม่ได้กลับมาเลี้ยงหลานเนี่ยแสดงว่าคำว่าเลี้ยงหลานเนี่ยจะอยู่ในดีล
ในดิว
ถูกไหม
ถูก
แต่มาเลี้ยงหมาเนี่ยไม่ได้ดีลแล้ว
ถูกครับ
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ที่พูดเรื่องการเลี้ยงหลานวันนี้ไม่พูดแล้ว
อืม
เห็นไหม
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าตกลงกันว่าจะมาทำพรรคการเมือง
อืม
หรือจะมาเดินทางทางการเมืองต่อนั้นใครจะต้องกล้าไปดิว เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับก้าวไกลก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้
ใช่ใช่
ไม่ต้องเป็นต้องใช้อดีตนายกทักษิณเลยนะ
ใช่
เพราะเนี่ยนะครับกลไกเนี่ยเขาก็จัดการของเขาอยู่แล้ว เพราะเนี่ยนะครับขณะไทยรักไทยเอง377เสียงยังเอาไม่อยู่เลยนี่151เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับมันเป็นลิ่มของความไม่สบายใจ และที่สำคัญที่สุดเรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย ที่จะประชุมกันอีกทีในวันที่10เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเนี่ยนะครับถ้ากล้ากันในวันนั้นเนี่ยนะครับเราก็คงจะเห็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะ เพราะอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับคือคุณจะคิดทางการเมืองความจริงก็ช่วงเวลามันเลยดิวเข้ามาแล้ว และถ้าจะต้องการจะเอาเนี่ยนะครับเราเองก็จะเห็นว่ามันจะเกิดเรื่องเรียงกันตามลำดับเพราะผมก็ดูว่าตั้งท่า สัปดาห์หน้าเนี่ยนอกจากข่าวเรื่องพรรคก้าวไกลแล้ว เรื่องการอภิปรายแล้ว นะครับในเรื่องซีก อื่นๆก็อย่าประมาทนะครับ เพราะมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อทางการเมืองมากที่สุดช่วงก่อนสงกรานต์นะครับอุณหภูมิหนึ่งหลังสงกรานต์ก็อุณหภูมิหนึ่ง แน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับ เขาคงไม่ต้องการคิดข้ามวันที่11เพื่อต้องการตีความ แต่ว่า ทั้งหมดคือการเผื่อเหลือเผื่อขาดคิดกันสระตะอย่างครบถ้วน เพราะเวลาทหารเขาคิด แผน A แผน B แผน C แผนจนถึงแผนฮอนกฮูกนู่นแหละ เพราะว่าพอไอ้นี่ไม่เป็นตามเป้าเขาต้องเปลี่ยน นะครับแล้วก็ปรับวิธีการกัน และขณะนี้เนี่ยนะครับถ้าเราดูตามปรากฏการณ์แล้วเนี่ย ดูเสมือนหนึ่งว่ามันยังไม่มีอะไร แต่ว่า อารมณ์ของหน้าเพจมันได้สะท้อนว่า ทำท่าชักจะมีปัญหา
อืม
นะครับทำท่าว่ามันไม่เป็นตามข้อตกลง นะครับทำท่าจะเบี้ยวกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องรับผลตามมานะครับก็คือคำของสีจิ้นผิงอะไร
เออ
คือต้องทำให้เสียชีวิต ก็ตีเป็นอื่นไม่ได้ไง
ก็ บอกรูปแบบไว้ด้วย
เพราะฉะนั้นก็
บอกรูปแบบวิธีการไว้ด้วย
เพจนะครับเรื่อง เลี้ยงหลานไม่ได้กลับมาเลี้ยงหลานแต่ว่ามาเลี้ยงหมาในคอกหนักแผ่นดินรุ่งเช้าต่อเลย
ผิดดีลเออผิด เออ
นะครับใช้แนวทางสีจิ้นผิง
อืม
คือทำให้เสียชีวิต <laughs> มันเป็นเรื่องอื่นกันได้ยังไง
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้น ผมว่าทุกอย่างมันใกล้เข้ามาแล้วแหละ เพียงแต่ว่าณขณะนี้ทุกคนต่างแสดงละครกัน
อืม
นะครับดูเสมือนว่ามีความแข็งแรง แต่ทั้งหมดมันเริ่มอาการความกดดัน
ใช่ใช่ใช่
ถ้อยคำพูดอะไรทั้งหลายเนี่ยโดยเฉพาะคนที่อยู่ตัวบทหลัก
อืม
ของการดิวว่าถ้าไม่เป็นไปตามคำมั่นสัญญาแล้วนั้น ผลร้ายจะเกิดขึ้นตามอะไรบ้าง นะครับซึ่งแน่นอนที่สุดนั้น ขณะนี้ก็มีชุดที่เตรียมกระชับเรื่องการดิวอยู่แล้วและก็กดเต็มกันทุกฝ่าย สถานการณ์บ้านเมืองที่มันเป็นแบบนี้นะครับความจริงเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดมาตั้งแต่ต้นนะ
ผิด ผิด
และเนี่ยนะครับพอผิดพลาดนะครับตั้งแต่จุดสตาร์ทวันนี้คือเกิดความเสียหาย
ใช่
เพราะฉะนั้นการที่จะห้ามเลือดความเสียหายเนี่ยอย่างน้อยที่สุดนั้นก็ต้องกำกับให้มันมีจุดจบตามข้อกำหนดก่อน และในทางข้างหน้านั้นเนี่ยนะครับ คุณก็ต้องคิดว่า ข้อดีลทั้งหมด ที่ดีลกันมานั้นเนี่ยมันไม่มีเรื่องประชาชนเลยเนี่ย
ใช่
นะครับเรื่องนี้นะครับเมื่อคู่ที่ดีลรวมกระทั่งผู้ที่ต้องรับผิดชอบในการดีลทั้งหลายเนี่ย คุณจะไปยากที่สุดถ้าไม่เอาประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับในห่วงของการดีลนี้ด้วย
อืม
นะครับเพราะว่าดูเรื่องราวทั้งหมดนั้น ที่ได้ประโยชน์กันก็คือบรรดานักการเมือง
อืม
และได้ประโยชน์ในวันที่ไม่ควรจะได้ประโยชน์อะไรเลย นะครับถ้าประเทศต้องลงทุนกับชีวิตผู้คนมามากมายเนี่ยแล้วท้ายที่สุดมาจูบปากกันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย นะครับเราเองก็เห็นว่า มันทำอย่างนี้กันไปทำไมแต่ว่าเอาละ นะครับเมื่อคนที่มีหน้าที่ ทวงดีลรักษาดีลเขาก็เริ่มคำรามแล้วแต่ว่าสิ่งต่อไปนั้นคือเราก็ต้อง นะครับต้องเห็นในสิ่งของการประหัตประหารกันเหมือนกัน
อืม
นะครับแต่ว่าจะเป็นประหัตประหารโดยองค์กรใดนะครับวิธีการใดแต่มันชี้ให้เห็นแล้วว่า ความกดดันถ้ามีการเบี้ยวดีลกันนั้นเนี่ย
อืม
จะต้องมีการปฏิบัติการนะครับตอบโต้กันอย่างผมว่ารอบนี้จะหนักกว่าทุกรอบ
ใช่ใช่
นะครับเพราะว่าไอ้ได้ที่ได้ไปแล้ว
อืม
นะครับเหมือนเบี้ยวบอลนะ
ใช่ใช่ถ้าเบี้ยบ่อนก็เหลือทางเดียวเหมือนกัน
ครับ เนี่ยก็ทางเดียวไง
ใช่ใช่
ก็ตกลงกันมามันไม่มีสิทธิ์จะได้ตั้งแต่ทีแรกอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าก็สุดท้ายก็เมื่อมีการเบี้ยวกันก็จะกลายเป็นอีกเรื่อง ซึ่งขณะนี้เนี่ยนะครับมันยังไม่เบี้ยวร้อย
อืม
แต่ว่าทำท่า
แต่ว่าผิดแล้วผิดดีลแล้ว
ผิดแล้ว ผิดดีลแล้วก็เรื่องเลี้ยงหลานเนี่ยชัดเจน
อืม ใช่
นะครับเพราะว่าที่เดินกันมาทั้งหมดนั้น มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเลี้ยงหลานเลย
อืม
นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่อง ที่สำแดงให้คนคิดเห็นเป็นอื่นไม่ได้นอกจากเป็นเรื่องการเมืองทั้งสิ้น